เดี๋ยวก็ไข่แตกก็ ไข่แตกยอก ครับ ไหนไหนจะลงเหรอเอามา ลงมาเลยไหลมาเลย
ขาติด
การเรียกก่อนเลยนะจะลงอ่ะ จะลงมา เดินมาตรงนี้ ไปเลย โอ้ สามเอา มีการจะลงเรียกนะโอ้เดี๋ยวนะ
หนูก็ลงเองได้ไม่ใช่เหรอลูกหนูก็ไหลลงมาเองสิลูก
อย่าเรียกนะโอ <laughs>
<laughs> บวย
สองคนลง3-4 รอบแล้ว โอ้ย
ทับกันเลยโอ้ยแบนแตะแตะ
เปื้อนเปื้อน เปื้อนเปื้อน โอ้ยโดนน้องแล้ว นิดเดียวเองยังไม่รู้ตัวโอ้ ยังไม่รู้ตัวอีกว่าจะเจ็บอ่ะ
เมื่อเช้าบอกเมื่อคืนใครมาแกล้งลูกบอกจำได้ไหมลูกน้าโอใช่ไหม
เมื่อคืนใครแกล้งหนูมินตันร้องไห้เลยใครแกล้ง
น้าโอ
ฮะ
น้าโอแหละโอ้ยหนูนอนเหยียบแล้วโอ้ยทำแป๊ะแป๊ะแตะแล้ว
ใหญ่เล็กโมโหแล้วต่อย
<laughs> หน้าแดงแล้ว
ใหญ่เล็กโมโหเดี๋ยว
ดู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 ต้านต้านลมออกมา
เออ
ตา
เอ้ย เกี่ยวไปกันเกี่ยวมา เดี๋ยวโดนจนได้อ่ะ
โอ้
เอา
ย
เดี๋ยวเราต้อง ที
ไม่เคยเจอไม่เคยเห็นเนี่ย
ก็บอกให้ป้าไปอยู่นู้นที่ตายอยู่บ้านเนี่ยปูกระเบื้องแล้วที่บ้านน่ะ อยู่สบายแล้ว
ไม่มีที่นอนนะดิ
หนีออกซื้อที่นอนหลังไปเลย
ไปนอนกับอ้อได้ไงอ้อเดี๋ยวเขาก็คลอดแล้ว
เอา
โอ้ยทับมือ
แต่ดีนะมาเล่นมันไม่แกล้งกันนะ
หน้าแดงนั่นน่ะเหมือนขี้เมาเลยหน้าแดงแมดเลย
เดี๋ยวเอา
<laughs>
ติดไปกับปี๊ด
ดูอยู่อ่ะ <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย ไปแอบไออยู่บนใต้นู้นแล้ว
เพื่อนเพื่อน
<laughs> มาพักก่อนไหมลูก รู้สึกว่าจะหัวเราะซะเหนื่อยเลย
เดี๋ยวโดนเขาก็แทกล้มฉันแค่วิ่งเฉียวไปก็เฉียวมาเลยนะครับ
ไม่ ได้เล่นเหนื่อยนะยืนหัวเราะเหนื่อย
พอจะลงกันนะโอ้เลยเชียว
<laughs>
สนุกกว่าแล้วเนี่ยอยู่กับป้ามีเพื่อนนะเนาะ
วินตันไม่ขึ้นมั้งอะลูกไปดิไปตามไปเลยลูกไปตามลื่นเลยไปขึ้นไป ไปเอาตามเลย ต่อเลยต่อเลยต่อ
เอาคือเลยนั่งเลยนั่งลงมากับพี่ตังเลย
นั่งเลยต่อ
ยังไงก็ไม่เจ็บยังไงก็กระแทกพี่ตัง
พี่เติ้ลน่ะล่วง
นั่งเลยพี่ตังนั่งเลย
นั่งเลยลูก
เออย่วงย่วงไอ้ชี้ย่วง
วินตันลงมาเร็วลงตามมาเร็วเร็วเร็ว
เอาละเอาละเอาละ
เร็วเร็วลงมาทับเร็ว
นี่ โอ้โห ก็เก็บอาการความกลัวปะเนี่ยที่ก่อนเนี่ยโอ้โหกูรอดมาได้ไงเนี่ย เฮ้ยเอา สอง
พาไปดูไปเที่ยวนี้กันดีกว่าปะไปนครปฐมกันดีกว่าปะ
ความโอเค
เออ
ถั่วต้มแล้วครับ
ฮะ ปะ
ถั่วจำนะ